สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวตุรกี ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังอัจฉราพร คงยศกำลังจะย้ายไปเล่นในลีกตุรกี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวตุรกี ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังอัจฉราพร คงยศกำลังจะย้ายไปเล่นในลีกตุรกี จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ในเพจตุรกีกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า เธอคือหนึ่งในดาราเอเชีย และเป็น MVP ของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก อัจฉราพร คงยศ ได้ย้ายมาอยู่กับทีมซาริเยเบลิเยดิซี่เรียบร้อยแล้ว พวกเราได้บรรลุข้อตกลงสำหรับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 กับตัวตบดาวดังรายนี้แล้ว โดยเธอเกิดในปี 1995 สูง 1.80 เมตร พวกเราขอกล่าวต้อนรับสมาชิกใหม่ของพวกเรา พวกเราหวังว่าเธอจะเพิ่มคุณค่าให้กับชุมชนวอลเลย์บอลของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาครับ เธอคือผู้เล่นที่ฉันติดตามอยู่ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เป็นการย้ายเข้าทีมที่ยอดเยี่ยมเลย ยินดีด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมซาริเยเบลิเยดิซี่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ใช่เลย มันคือสุดยอดการย้ายเข้าทีม คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตุรกี ชาวตุรกีท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมซาริเย มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นการย้ายเข้าทีมที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันหวังว่าเธอจะประสบความสำเร็จกับทีมดาวรุ่งของพวกเราในฤดูกาลนี้นะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศตุรกี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ขอให้โชคดีนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีต้อนรับ ชาวตุรกีท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า เป็นการย้ายเข้าทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเขาพูดกันว่าเป็นทีมเฟเนบาเช่ แต่ผลกลับออกมาเป็นทีมซาริเยเบลิเยดิซี่ มุมมองท่านต่อมาตั้งคำถามว่า เธอไม่เตี้ยเกินไปสำหรับตำแหน่งตัวตบเหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า กาบี้ก็สูง 1.8 เมตรเหมือนกันนะ แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เธอกระโดดได้สูง คอมเมนต์ท่านมาครับ แทนที่จะซื้อตัวผู้เล่นแบบนี้ คุณสามารถจ้างผู้เล่นเยาวชนได้นะ อย่างน้อยก็ได้พัฒนาวงการวอลเลย์บอลตุรกี ทีมตุรกีไร้จุดหมาย และไม่มีส่วนร่วมในวงการวอลเลย์บอลตุรกีเลย ถูกลีกอิตาลีดึงตัวไปจนไม่เหลืออะไรแล้ว พวกเราได้ดูการเล่นของวากิฟแบงค์แล้ว มันเป็นการย้ายทีมที่ไม่จำเป็นเลยจริงๆ ถ้าหากถกเถียงกันในเรื่องของความสูง มันยากที่จะเป็นเหมือนกับกาบี้ได้ outside hitter สูง 1.8 เมตร ก็ถือว่าค่อนข้างแปลกอยู่นะ แต่ฉันก็หวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จนะ อย่างน้อยก็ขอให้พวกเขายังคงอยู่ใน CEV ครับต่อไป แล้วก็มีชาวอินโดนีเซียมาแสดงความคิดเห็นในเพจว่า ฉันเป็นชาวอินโดนีเซีย และฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณจริงๆ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า เธอเล่นอยู่ในตำแหน่งไหนในทีมซาริเย่ มุมมองท่านต่อมาครับ เธอคู่ควรแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เธอและจาจ้าคงจะได้พบกันในตำแหน่ง Opposite Hitter แล้ว ถ้าหากจาจ้าตอบรับข้อเสนอจากทีมในตุรกี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เธอก้าวไปในอีกระดับหนึ่งแล้ว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาตั้งคำถามว่า เริ่มแข่งขันกันเมื่อไหร่หรอ มุมมองท่านต่อมาครับ หวังว่าครั้งต่อไปจาจ้าจะได้ไปเล่นที่นั่นนะ เธอคืออีกคนที่ควรไปเล่นในยุโรป จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า จาจ้าจะเล่นไปจนถึงอายุ 42-45 ปี ยังคงมีเวลาอีกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ไปเล่นในโคโวในวงเล็บลีกเกาหลีใต้ แต่มันก็มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าวิ่งเข้ามาหาเธอ มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ว้าว แข็งแกร่งมากเลยอัจฉราพรคงยศ ทุกคนต่างก็คิดว่าจะเป็นลีกเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น แต่มันเป็นลีกตุรกี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า แข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมาครับ ว้าว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า จุดพีคของเธอในปี 2016 ถือว่าปังมาก ในตอนนั้นเธอยังไม่ได้รับบาดเจ็บ และความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ ฉันหวังว่าเธอจะทำผลงานได้ดีนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ในเพจเวียดนามกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า อัจฉราพร คงยศ แข่งขันในลีกตุรกี ล่าสุดในอินสตาแกรมของทีมซาริเยเบลิเยดิซี่ได้ประกาศยินดีต้อนรับผู้เล่นไทยเข้าร่วมทีมในฤดูกาลใหม่ นอกจากอัจฉราพรแล้ว ยังมีผู้เล่นต่างชาติอีกคน คือนายาคริสเตนเดนในวงเล็บตำแหน่ง opposite จาก USA เข้าร่วมทีมในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกัน โดยสโมสรแห่งนี้อยู่ในอันดับที่ 10 ของลีกตุรกีในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 หวังว่าการได้ไปเล่นในบรรยากาศที่มีความเป็นมืออาชีพ จะช่วยให้นักวอลเลย์บอลสาวไทยได้ประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองต่อไปนะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับโพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ตอนนี้ฉันมองว่าชัชชุออนตีได้เฉียบคมกว่าอัจฉราพรนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ไปเล่นในลีกต่างประเทศเท่านั้น ถึงจะเห็นว่าใครเก่งกว่าใคร แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ถูกต้องเลย ในโอลิมปิกรอบคัดเลือก ชัชชุอรและพิมพิชยาเล่นได้ดี แต่พออัจฉราพรลงสนามก็ติดบล็อก จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเลย ต่อมาก็มีท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าหากได้ดูวอลเลย์บอลไทยลีก ชัชชุอรก็แบกทีมเอาไว้มากเช่นกัน จากนั้นก็มีท่านเข้ามาปิดท้ายว่า ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2020 อัจฉราพรได้รับบาดเจ็บ ทำให้ฟอร์มการเล่นของเธอตกลงไป แต่ถ้าได้ดูวอลเลย์บอลไทยลีกตั้งแต่ต้นฤดูกาล 2020 เธอกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม มุมมองท่านต่อมาครับ ด้วยความสูงเท่านี้ มือเซตคงจะไม่เซตบอลให้โตบล็อก มั่นใจว่าคงจะล้มเหลวแน่นอน นี่ยังไม่พูดถึงการเล่นหลังจากได้รับบาดเจ็บอีกนะ การตีของเธอไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับสไตล์การเล่นเท่าไหร่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หมดยุคของแม่สาวน้อยคนนี้แล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แพ้ให้กับชัชชุออน คอมเมนต์ท่านมาครับ ปี 2016 ถึง 2017 ทำไมไม่ไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า เยี่ยมเลย มุมมองท่านต่อมาครับ น่าเสียดาย น่าจะไปตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ถ้าเป็นตอนนี้ เอาชัชชุออนไปน่าจะมีความหวังมากกว่านะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ตอนนี้การตีของเธอยังไม่ปังเท่ากับทันทุยเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า โดยทั่วไปแล้ว ผู้เล่นไทยมีมือเซตที่ดี ก็เลยมีโอกาสได้ตบอย่างเท่าเทียมกัน แต่ถ้าเล่นกันแบบเดียวๆ ไม่มีใครสามารถผ่านทันทุยได้หรอกในตอนนี้ ทันทุยเล่นในเวียดนาม ไม่มีมือเซตเก่งๆ ทำให้ไม่ได้รับการส่งเสริมอย่างเต็มที่ นี่ถ้าได้มือเซตอย่างนุสราหรือไม่ก็พรพันธ์นะ เธอต้องปังมากแน่ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ หวังว่าคุณจะกลับมาสู่ฟอร์มเดิมเหมือนกับปี 2016 นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ไม่ว่ายังไง การเล่นในสภาพแวดล้อมที่เป็นมืออาชีพ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับชีวิตของนักกีฬาแล้วล่ะ สู้ๆนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ออกจากกรงเพื่ออัปเกรดตัวเอง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนนี้ถือว่าฟอร์มตกลงไปแล้ว ชัชชุออนยังถือว่าดีกว่ามาก มุมมองท่านต่อมาครับ มี 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่ได้เข้าร่วมในรายการ CEV อันที่จริงแล้ว สโมสรญี่ปุ่นก็ต้องการตัวอัจฉราพรเช่นกัน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ โดยทางฝั่งไทยต้องการให้อัจฉราพรเข้าร่วมในรายการซีเกมและ AVC Cup 2021 จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า รายการระดับหมู่บ้านน่าดึงดูดใจมาก และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อันที่จริงน่าจะเป็นฟิลิปปินส์มากกว่า ที่จะดึงตัวจาจ้าซานเทียโกมาจากการเล่นในลีกญี่ปุ่น แต่กลับเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างไทย พวกเขาคงจะกังวลว่าจะเสียแชมป์ในระดับหมู่บ้าน ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าซีเกมรายการระดับหมู่บ้านยังคงน่าดึงดูดใจอยู่ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ตอนนี้ไม่มี6เซียนแล้ว และเวียดนามก็มีโค้ชที่เก่งมากๆไทยระวังตัวเอาไว้ให้ดี และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า สำหรับตัวนักกีฬาของเวียดนามในปัจจุบันก็ไม่แพ้ไทยนะ มีทั้งทันทุย บิทุเยน เหงียนทิเวียน บิทุย เหงียนจิน แนวเล็บบุยงา กิวจิง และลีฮเว ซึ่งถือว่าเป็นแนวรุกที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลเวียดนามเลยก็ว่าได้ กลัวแค่เรื่องของการคอร์รัปชันในสมาคมวอลเลย์บอลเท่านั้น นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวตุรกี ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังอัจฉราพร คงยศกำลังจะย้ายไปเล่นในลีกตุรกี หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ